ในบรรดาวัตถุมงคลที่มีการจัดสร้างขึ้นมานั้น พระเหรียญถือเป็นพระที่มีการจัดสร้างมากที่สุด โดยเฉพาะการสร้างเหรียญที่เป็นโลหะนั้น สามารถคงสภาพอยู่ได้นาน และการผลิตแต่ละครั้งได้จำนวนมากๆ การดูแลรักษาของผู้นำไปใช้ก็ทำได้ง่าย พกพาสะดวก พระยอดนิยมที่นำมาสร้างเป็นเหรียญ คลิปวิดีโอนี้จะรวบรวมเหรียญ 10 อันดับยอดนิยมพระประเภทเหรียญที่ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน และมีมูลค่าการเล่นหาเปลี่ยนมือสูงถึงหลักหลายๆล้านจนถึงหลัก 10 ล้านเลยนะครับ มีเหรียญรุ่นไหนบ้าง มาดูกันเลยนะครับ เหรียญแรกอันดับที่ 10 ขอพูดถึงเหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ ปีพุทธศักราช 2473 เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่ออี มีพุทธลักษณะเป็นเหรียญด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่ออีนั่งสมาธิเต็มองค์ เหนือศีรษะของท่านเป็นตัวอุณาโลม และมีอักขระขอม อุมะอะ ด้านข้างทั้งสองมีอักษรไทยว่า พระอุปัชฌาย์อี และวัดสัตหีบ ใต้อาสนะเป็นรูปดอกจัน ส่วนด้านหลังเหรียญเป็นยันต์สี่ซ้อนกัน ภายในบรรจุตัวเถาะมีอักษรไทยว่า ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปพุทธศักราช 2473 เหรียญนี้หากอยู่ในสภาพเหรียญที่สวยสมบูรณ์ เล่นหาเปลี่ยนมือกัน อันดับที่ 9 เหรียญหลวงพ่อดิ่ง วัดบางงัว ปีพุทธศักราช 2481 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดิ่ง สร้างเนื่องในโอกาสวาระทำบุญอายุครบ 61 ปี ครั้งที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตร มีพระนามว่าพระครูพิบูลคณารักษ์ ตำแหน่งเจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกง สร้างโดยเนื้อทองแดง และมีเนื้อเงินลงยา ซึ่งสร้างแจกกรรมการ มีพุทธคุณเด่นด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด เป็นที่กล่าวขานของนักเลงพระผู้ที่มีเหรียญของท่านเกิดประสบการณ์มากมายนะครับ มีพุทธลักษณะเป็นเหรียญไข่ค่อนไปทางกลมนะครับ และมีหูห่วงในตัว กลางเหรียญมีรูปเหมือนหลวงพ่อดิ่ง และมีอักษรไทยว่าพระครูพิบูลคณารักษ์ ซึ่งเป็นสมญานามของท่านที่ได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ด้านหลังเหรียญกลางเหรียญจะเป็นยันประจำตัวของท่านนะครับ และมีอักษรระบุปีที่จัดสร้างคือปีพ.ศ. 2481 เหรียญนี้นะครับ สนนราคาที่เล่นหากันหลักแสนขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 8 เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2470 พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปเสมาหูในตัว ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อเดิมนั่งสมาธิ ด้านบนจะมีอักขระยันต์ยันมหาอุดอุดถังอะโถ มีข้อความว่าหลวงพ่อพระครูเดิมวัดหนองโพ ส่วนด้านหลังเป็นอักขระยันต์สองแถว แถวที่หนึ่งเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ มีพุทธคุณครอบจักรวาลแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม และยันแถวที่สองเป็นคาถากระทู้เจ็ดแบก ด้านล่างจะระบุปีพ.ศ. ที่จัดสร้างเหรียญนี้คือ 2470 เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีมูลค่าการเล่นหาค่อนข้างที่จะสูงมาก เนื่องจากมีจำนวนการสร้างที่ค่อนข้างที่จะน้อย และมีการเล่นหาเปลี่ยนมือกันหลักแสนขึ้นไป อันดับที่ 7 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม ปีพุทธศักราช 2465 เหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อฉุย ออกไปทางเหรียญลักษณะรูปไข่และค่อนไปทางกลม เป็นเหรียญรุ่นเดียวที่สร้างขึ้นในขณะที่หลวงพ่อฉุยยังมีชีวิตอยู่ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง พระพุทธชินสีห์จำลอง และพระศรีศาสดาจำลอง เหรียญนี้สร้างด้วยเนื้อทองแดงรมดำแบ่งออกเป็น 2 พิมพ์ คือพิมพ์โมมีไส้และพิมพ์โมไม่มีไส้ โดยดูที่อักขระขอมคำว่าโม ถ้ามีขีดขวางตรงกลางจะเป็นบล็อกโมมีไส้ แต่ถ้าไม่มีขีดขวางตรงกลางเป็นบล็อกโมไม่มีไส้นะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากมาก และเป็นที่หวงแหนของคนในพื้นที่ที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับ จึงไม่ค่อยเห็นที่จะพบเจอหมุนเวียนในตลาดพระเครื่อง สนนราคามูลค่าที่มีการเล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนขึ้นไปจนไปถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 6 เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพุ่มวัดบางโค มีการจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2477 เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน สร้างเพื่อแจกในงานทำบุญฉลองอายุครบ 77 ปีของหลวงพ่อ โดยพระครูวินัยธรสวัสดิ์วัดมหาธาตุศิษย์เอกของท่านเป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้าง ซึ่งมีจำนวนการสร้างเพียง 1,000 เหรียญเท่านั้น และเป็นเหรียญเนื้อทองแดง ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่ มีหูเชื่อม ขอบเหรียญด้านหน้าและหลังยกเป็นขอบสองชั้น มีพิมพ์เดียวเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อพุ่ม ด้านหลังเป็นยันต์น้ำเต้า มีอักขระด้านบนเป็นตัวอุณาโลม อักขระในยันต์น้ำเต้าคือตัวนะ ด้านล่างเป็นแถวเดียว เขียนอักขระมะอะอุ แบ่งเป็นสองพิมพ์ เรียกว่าพิมพ์อุชิด และพิมพ์อุไม่ชิด สนนราคามูลค่าการเล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนขึ้นไป อันดับที่ 5 เป็นเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อม เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคงนะครับ มีการจัดสร้างโดยพันตำรวจเอกพญาศรีสุรสงคราม เปลื้องดิลกโยธิน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูชาพระคุณของหลวงพ่อในวาระที่หลวงพ่อคงอายุครบ 77 ปี ปีพุทธศักราช 2484 โดยนำชนวนมวลสารโลหะที่หล่อพระในพิธีวัดราชบพิตรในปีพ.ศ. 2481 มาหลอมผสมรวมกับแผ่นทองแดงที่หลวงพ่อคงลงอักขระและปลุกเสกให้ตลอดไตรมาส พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปทรงไข่มีหูในตัว ด้านบนเหรียญมีอักษรไทยว่าวัดบางกระพร้อม ชนมายุ 77 ปี ส่วนด้านล่างของเหรียญอักษรไทยว่าพระอุปัชฌาย์คง และมีดอกจันขั้น พ.ศ. 2484 กลางเหรียญมีรูปเหมือนของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ห่มจีวรเฉวียงบ่า ส่วนด้านหลังเหรียญเป็นยันต์ห้าหรือยันต์พระเจ้าห้าพระองค์ ด้านบนมีอักษรไทยว่า ลาภผลพูนทวี และมีอักขระขอมด้านล่างยันต์ห้า ขอบเหรียญด้านล่างระบุอักษรไทยว่า ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อ มีจำนวนการสร้างเพียงแค่ 3,000 เหรียญเท่านั้น เป็นเหรียญที่หาดูเหรียญแท้ได้ยาก เหรียญนี้มีการปลอมออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หากเป็นเหรียญแท้ที่อยู่หนึ่งใน 3,000 เหรียญ ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 4 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่สุข ท่านเป็นพระที่มีลูกศิษย์เคารพนับถือมากเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ แม้แต่เสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ท่านก็ยังฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ ตามประวัติแล้ว หลวงปู่ท่านได้ธุดงค์มาปักกฎที่วัดมะขามเฒ่าในปีพุทธศักราช 2430 ในสมัยนั้นมีชื่อว่าวัดอู่ทองเป็นวัดร้าง ต่อมาท่านได้มาพัฒนาจากวัดร้าง จนเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองในสมัยนั้นมีพระมาจำพรรษาหลายรูป ซึ่งต่อมาในปีพุทธศักราช 2440 หลังจากที่ท่านได้มาอยู่ได้ 10 ปี จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดปากคลองมะขามเฒ่าสำหรับประวัติของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเพียงเหรียญรุ่นเดียวที่มีรูปเหมือนของหลวงปู่สุขอยู่ในเหรียญและเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่ท่านสร้างไว้ก่อนที่ท่านจะมรณภาพในปลายปีพ.ศ. 2466 เหรียญนี้มีราคามีมูลค่าการเล่นหาค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ เล่นหาเปลี่ยนมือกันหลักล้านขึ้นไป อันดับที่ 3 หนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดหนัง เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นจะมี2รุ่นคือ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ปีพุทธศักราช 2467 สร้างขึ้นเพื่อสัมมนาคุณให้กับผู้ที่บริจาคทรัพย์ทำบุญในการปฏิสังขรณ์ศาลาการเปรียญที่ชำรุดทรุดโทรมมีการจัดสร้างหลายเนื้อเช่นเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดงเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยันห้าปี 2469 สร้างหลังจากเหรียญยันสี่เพียงแค่2ปี เหรียญรุ่นนี้มีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อหาทุนในการจัดงานศพของหลวงปู่เอี่ยม ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญตายนะครับ สร้างก่อนที่หลวงปู่เอี่ยมท่านจะมรณภาพ หลวงปู่ได้ดำริไว้สร้างเพื่อให้เป็นภาระค่าใช้จ่ายในการทำนุบำรุงของวัด พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปใบเสมาหูในตัว ขอบเหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลังแกะลวดลายกนกอย่างงดงาม ด้านข้างขอบเหรียญเป็นแบบเลื่อย ส่วนพิมพ์ด้านหน้ามีเพียงพิมพ์เดียว ภายในกรอบกนกเป็นรูปจำลองของหลวงปู่เอี่ยมนั่งเต็มองค์ บนอาสนะขาสิงห์ ส่วนใต้โต๊ะและแขนทั้งสองข้าง มีลายกนกเล่นลายอุณาโลม เหนือศีรษะของหลวงปู่มีอักขระพุทโธ ด้านล่างใต้อาสนะขาสิงห์มีอักขระขอมเป็นชื่อของท่านคือภาวนาโกศลเถระ รอบเหรียญมีหนังสือไทยเขียนได้ว่าวัน 6 เดือน 11 ปีมะโรง จัตวาศก ส่วนพิมพ์ด้านหลังแบ่งเป็นสองพิมพ์ ในวงการจะเรียกตามจุดไข่ปลาที่ข้างตัวพอพานและเลข 7 ถ้ามี 4 จุดเรียกว่ายันสี่ แต่ถ้ามี 3 จุดเรียกว่ายันสี่ 3 จุด นอกนั้นจะเหมือนกันหมดทั้งการเขียนอักขระและการวางตำแหน่งยัน ส่วนคำว่ายันสี่มาจากการล้อมรอบอักขระขอมเป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยม โดยมีปลายแต่ละด้านบรรจุอักขระขอมไว้ ปลายด้านหนึ่งคือตัวนะโมพุทธา เฉพาะตัวยะจะถูกล้อมด้วยกรอบยันสี่ ข้างตัวยะมีนะปัทมัง อันเป็นหัวใจของยัน กลางเหรียญเป็นตัวอุณาโลม ใต้ลงมาจะมีมะอะอุ ซึ่งเป็นหัวใจพระรัตนตรัยในตำแหน่งเดียวกัน แต่อยู่ข้างเป็นตัวนะมะพะทะ อันเป็นหัวใจธาตุทั้งสี่ ขอบเหรียญมีการระบุปีที่จัดสร้างคือปี 2467 ถือได้ว่าเป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกที่ปัจจุบันได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งในห้าเหรียญเบญจภาคียอดนิยมที่มีมูลค่าและการเล่นหาค่อนข้างที่จะมีราคาสูงมากๆ หาดูหาเช่ายากมาก โดยเฉพาะเหรียญที่มีสภาพสมบูรณ์จริงๆ ต่างหวงแหนของคนที่มีนะครับ สนนราคาที่มีการเล่นหาและเคยมีการซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณหลักล้านขึ้นไป และถึงหลัก 10 ล้านเลยนะครับ อันดับที่ 2 เหรียญหลวงพ่อกัน วัดพญาตการาม ท่านเป็นพระที่มีผู้ที่เคารพศรัทธามากท่านหนึ่ง และติดอันดับต้นๆของเมืองไทย เป็นพระที่มีวัตรปฏิบัติที่งดงาม ใครพบเห็นก็น่ากราบไหว้ เป็นกันเองกับลูกศิษย์ เหรียญของหลวงพ่อกัน วัดพญาตการาม เป็นเหรียญยอดนิยมหนึ่งในห้าเหรียญเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมสูงมาก เหรียญหลวงพ่อกัน วัดพญาต พระอาจารย์อั้น ศิษย์เอกของหลวงพ่อกัน ได้ขออนุญาตสร้างเหรียญขึ้นในปีพุทธศักราช 2469 เพื่อแจกให้กับผู้ร่วมบริจาคเงินทำบุญในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ เหรียญรุ่นนี้ต่อมาเรียกว่าพิมพ์ขอเบ็ด เนื่องจากด้านหลังบริเวณยอดของยันเถาะที่เป็นขยักมีรอยแกะเกินออกมา ลักษณะแหลมงอเหมือนขอเบ็ด เหรียญนี้มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยม เรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณรอบจักรวาลจริงๆนะครับจำนวนการสร้างก็ยังเป็นที่ถกเถียงของวงการพระเครื่องนะครับ บางกระแสก็บอกว่าสร้าง100เหรียญ บางกระแสก็บอกว่าสร้างเท่ากับอายุของท่านในสมัยนั้นนะครับ มูลค่าการเล่นหาเปลี่ยนมือ หากอยู่ในสภาพเหรียญสวยสมบูรณ์ คงเป็นเรื่องที่ยากที่จะพบเจอนะครับ เนื่องจากอายุของเหรียญผ่านมาเป็นร้อยปี และอีกอย่างคนที่มีเหรียญก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่หวงแหนมากนะครับ เคยมีการซื้อขายเหรียญนี้อยู่ที่ประมาณหลัก10ล้านก็เคยมีมาแล้วนะครับ เดินทางกันมาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะครับ และเหรียญอันดับที่ 1 ที่มีราคาสูงที่สุด และมีการสร้างน้อยที่สุดก็คือหลวงปู่ไข่ ว่ากันว่าที่เหรียญท่านแพงนะครับ เนื่องจากมีการสร้างน้อยมากๆ บางที่บอกว่าสร้างเพียง 26 เหรียญ บางที่ก็ว่าสร้าง 72 เหรียญ เท่ากับ 6 รอบอายุของท่าน ยังไม่มีข้อยุติ ไม่มีบทสรุปที่ชัดเจน ไม่สามารถมีใครมายืนยันหลักฐานได้ แต่เป็นมาตรฐานว่าจำนวนไม่เกิน 100 แน่นอนนะครับ พุทธลักษณะของเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เป็นเหรียญรูปทรงไข่ สร้างประมาณปี 2473 ในวาระที่ท่านอายุครบ 6 รอบ หรือสันนิษฐานว่าอายุ 72 พรรษานะครับ เป็นเหรียญปั๊มมีหูห่วงเชื่อม เหรียญของท่านนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ไข่นั่งขัดสมาธิ ครองจีวร เฉลียงบ่าพาดผ้าสังกติ คาดรัดประคต ข้างบนมีอักษรระบุว่าอินทะสโลภิกขุ ซึ่งเป็นฉายาของท่าน ส่วนด้านหลังของเหรียญ บางเหรียญองค์มีรอยจานอักขระยันต์ด้วยเหล็กแหลม พบมีจำนวนน้อยมาก หมุนเวียนในวงการพระเครื่องเพียงไม่กี่เหรียญนะครับ และคาดว่ามูลค่าสูงถึง 7 ถึง 8 หลักเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านพุทธคุณเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่าโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรีมหาอุด และดีพร้อมไปทุกอย่าง นับว่าเป็นเหรียญในตำนาน ใครได้ครอบครอง ถือว่าเป็นสุดยอดนักสะสมเหรียญพระสงฆ์ในยุคนี้ แต่ปัจจุบันเหรียญเก๊เหรียญปลอมระบาดเยอะมาก เหรียญรุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่มีการทำปลอมออกมาเยอะที่สุด เหรียญแท้ๆที่เคยเห็นออกมา ก็จะเห็นว่ามีของคุณบอยท่าพระจันทร์เท่านั้นแหละครับ ส่วนของท่านอื่น ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมี แต่มีหมุนเวียนอยู่ในวงการนักสะสมพระเครื่องระดับ 10 ล้าน 100 ล้าน หรือพันล้านเท่านั้นนะครับ เนื่องจากมูลค่าของเหรียญ ถ้าเป็นเหรียญสภาพที่สมบูรณ์ เล่นหากัน 30 ล้าน ก็เคยมีการเล่นหามาแล้วนะครับ และทั้งหมดก็เป็น 10 อันดับพระเครื่องยอดนิยมตลอดกาล เรื่องสนนราคาแต่ละเหรียญถือว่าสูงมากๆทุกเหรียญจริงๆนะครับ เกิดจากความศรัทธา ประสบการณ์ของพระด้วยอายุการสร้างและจำนวนการสร้างทำให้พระแต่ละเหรียญที่มีมูลค่าสูงทุกเหรียญถึงแม้จะมีมูลค่าสูงเพียงไร หลักล้าน หลักสิบล้าน หรือหลักร้อยล้าน แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าคนยังต้องการ และยังมีการเสาะแสวงหาพระเครื่องเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา เมื่อใดที่มีการซื้อขายพระที่มีราคาแพงระดับนี้ มักจะมีข่าวทั่ววงการพระเครื่องในการซื้อขายแต่ละครั้ง และราคาเกิดจากมีการซื้อการขายกันจริงสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ และคลิปวิดีโอหน้าจะมีเรื่องราวของพระเครื่อง และวัตถุมงคลรุ่นไหน กดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ